ใครที่ชอบกินไข่เค็มและอยากได้เป็นของฝากกลับบ้านในช่วงของเทศกาลสงกรานต์กันนะครับลองไปอุดหนุนผลงานของสมาชิกศูนย์วิจัยชุมชนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่วยกันร่อนดินภูเขาไฟครับนำมาเป็นขั้นตอนการผลิตไข่เค็มภูเขาไฟโปรตีนสูงกว่าไข่เค็มทั่วไปเท่าตัวด้วยครับ แม้ว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจะมีไข่เค็มชายาเป็นของฝากขึ้นชื่อของอำเภอชายาอยู่แล้วก็ตามแต่วันนี้ครับอยากชวนคุณผู้ชมไปอุดหนุนไข่เค็มลาวาภูเขาไฟภายในศูนย์วิจัยชุมชนส่งเสริมอาชีพโดยชุมชนเป็นฐานตำบลท่าเคยตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่บรรดาสมาชิกในศูนย์เนี่ยเขาคิดเพิ่มมูลค่าไข่เค็มนะครับด้วยการนำดินภูเขาไฟ
เราไม่ให้แต่ละลูกมันติดกันให้มันเป็นก้อนอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งไปสั่งมาจากจังหวัดสระบุรีครับมาทดลองทำไข่เค็มโดยอิงวิธีการนะครับมาจากการทำไข่เค็มชายานั่นเองที่ใช้ดินปลวกคลุกแกลบแต่ว่าเปลี่ยนมาใช้ดินภูเขาไฟแทนนะครับลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งนะครับจนได้สูตรสำเร็จโดยแยกก้อนหยาบแล้วก็ผงละเอียดออกจากกันนะครับก่อนตำเกลือเม็ดผสมในดินละเอียดเติมน้ำในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับนวดให้เกลือกับดินเนี่ยผสานกันอย่างทั่วถึง จากนั้นนะครับนำไข่เป็ดไล่ทุ่งในพื้นที่ซึ่งฟองใหญ่มากเลยนะครับมาพอกด้วยดินภูเขาไฟที่ผสมเกลือให้หนาพอประมาณก่อนนำไปคลุกเคล้าด้วยดินภูเขาไฟหยาบที่ร่อนแยกไว้ครับเพื่อเคลือบผิวนอกลดความเหนียวของดินชั้นในไม่ให้ไข่ที่ฟอกดินนั้นติดกัน ซึ่งดินภูเขาไฟจำนวนสามกิโลกรัมนะครับจะสามารถนำไปพอกไข่เป็ดได้จำนวนหกสิบฟองจากนั้นก็รอเวลา หกถึงเจ็ด วันนะครับไข่แดงมันจะเริ่มแข็งคุณผู้ชมแล้วก็สามารถนำไปทอดเป็นไข่ดาวได้หรือว่าถ้ารอไปสิบวันนะครับก็เอาไปต้มอันนี้ได้ระยะเวลาที่เร็วกว่าการทำไข่เค็มโดยทั่วไปครับ นางวันจุรีสุวรรณรัตน์ประธานศูนย์วิจัยชุมชนบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าเคยเลี้ยงเป็ดกันจำนวนมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการบริโภคไข่เป็ดเนี่ยมีน้อยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็นิยมกินไข่ไก่กันมากกว่าพอเป็ดออกไข่มาแล้วก็ไม่รู้จะนำไปทำอะไรแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงนักก็เลยมาแปรรูปสร้างมูลค่าเป็นไข่เค็มภูเขาไฟแบบนี้ครับ
เอามาลองลองมาลองเทสดู ปรากฏว่ายังมีเวลาที่เร็วขึ้นอีกนะคะ คือเจ็ดวันเนี่ยเป็นไข่ดาว ทอดไข่ดาวอร่อยมาก แต่เจ็ดวันก็ต้มได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคือแต่ว่าถ้าคนที่ต้องการให้ได้ไข่เค็มที่มีรสชาติความเค็มที่มันมันออกเค็มเลยนะคะ ยืดเวลาไปอีกนิดนึง สิบสามถึงสิบห้า วันค่ะ ก็ต้มจะจะเนื้อเนื้อข้างในมันจะเหนียวหนึบค่ะ แล้วก็เนื้อไข่ขาวก็จะนุ่ม จะนุ่มนุ่มละมุนนะคะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยละลายในปาก ส่วนส่วนไข่แดงอะค่ะ มันจะเหนียวหนืดแล้วก็มันจะหอมหอมออกออกปลายแล้วก็ชิมออกหวานนะคะ มีความหวานมันไม่เค็ม แต่มันมีความเหนียวหนืดแล้วก็เนื้อละมุนละมุนทานแล้วก็ละมุนดี
ไข่เค็มที่ทำจากดินภูเขาไฟครับผ่านการตรวจสารอาหารจากสถาบันเซ็นทรัลแลบนะครับพบว่าในไข่เค็มดินภูเขาไฟเนี่ยจะให้โปรตีนมากถึง สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด กรัมต่อฟองครับเมื่อเทียบกับไข่เค็มทั่วไปมีโปรตีนเพียง หกจุดสองห้า กรัมต่อฟองครับอีกทั้งดินภูเขาไฟก็มีแร่ธาตุที่หลากหลายชนิดนะครับจนได้รับความสนใจจากลูกค้าสั่งมาผลิตเป็นจำนวนมากเลยครับ ในพื้นที่เองก็มีไข่เป็ดฟองใหญ่ๆเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายกันอยู่แล้วครับไม่ต้องไปสั่งมาจากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยก็ทำไข่เค็มเพิ่มมูลค่ากันได้ดีเลยครับ